ก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิด ใต้ลำน้ำโขงอันศักดิ์สิทธิ์ได้ถือกำเนิดพญานาค ผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำและดินแดนอีสาน ใต้ผืนน้ำลึก คืออาณาจักรบาดาล เมืองศักดิ์สิทธิ์ที่พญานาคปกครองด้วยธรรมะและพลังแห่งจักรวาล พญานาคมิใช่เพียงสัตว์ในตำนาน แต่คือผู้มีศรัทธา เคยแผ่พังพานปกป้องพระพุทธองค์จากสายฝนและพายุ พญานาคได้สาบาน จะปกปักรักษาลุ่มน้ำโขง และผู้คนที่เคารพศรัทธาตลอดชั่วกาล ทุกคืนวันเพ็ญผู้คนต่างเฝ้ารอคอยสัญญาณลี้ลับ ที่เชื่อกันว่า คือการปรากฏกายของพญานาค ลูกไฟพญานาคลอยขึ้นจากสายน้ำโดยไร้เสียงไร้ควัน เป็นปาฏิหาริย์ที่ยังหาคำอธิบายไม่ได้ ตราบใดที่มนุษย์ยังศรัทธา พญานาคก็จะยังคงปกป้อง และตอบแทนด้วยความอุดมสมบูรณ์ แต่หากมนุษย์ลบหลู่ทำลายธรรมชาติ ความพิโรธของพญานาคอาจนำหายนะมาสู่ผืนแผ่นดิน พญานาคเลือกให้อภัย เพื่อรักษาสมดุลของโลก ระหว่างมนุษย์ ธรรมชาติ และจักรวาล แม้เวลาจะผ่านไป ตำนานพญานาคยังคงมีลมหายใจ อยู่ในศรัทธาของผู้คนริมฝั่งโขงตลอดไป